สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับการดองของประกายแสง NuTTy ฮะวันนี้เราจะพาไปดูของที่ผมดองไว้ทั้งหมดของเซิร์ฟ Japan สายฟรีของผมนะครับต้อนรับการมาของโนเอล วาคิลี่ สีทองไอ้ธาตุทองนะครับผมจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือจะ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะบอกของดองทั้งหมดเลยแล้วก็ถ้าใครอยากดูการใช้ของดองนะครับไปดูไลฟ์ย้อนหลังเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมเพราะว่าผมจะถลุงในวันเสาร์นั่นแหละนะครับผมวันนี้มาดูก่อนนะครับผม นี่คือตัง100 ล้านนะครับเตรียมไว้กับโนเอลซึ่งน่าจะใช้ไม่ถึงหรอก100 ล้านนะครับเพชรอีก 38,000นะครับผมและการ์ดอัพดาว1 2 3 4 5 6ครับแล้วดูโนเอลของผมครับ ลูกรักขนาดไหนครับนี่ฮะ5ดาวหมดนะครับผมรวมไปถึงโนเอลร่าง SR ด้วยนะการ์ด5ดาวนะครับผมร่าง SR เนี่ยทุกตัวการ์ด5ดาวหมดนะครับ <laughs> เอาจริงๆผมว่างนะตรงนั้นตอนนั้นผมว่างนะครับก็อัพให้หมดเลยนะครับผมอันนี้คือการ์ดส่วนอุปกรณ์เนี่ยถ้าเกิดอยากได้ 100,000 จริงๆโยกของแอสตามาใส่ก็ได้ 100,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวไปดูย้อนหลังในไลฟ์วันเสาร์นะครับว่าผมทำอะไรกับโนเอลไว้บ้างนะครับผมแล้วก็ส่วนที่ชิ้นส่วนในประสงค์หรือที่อัพดาวตัวละครผมดองไว้ที่5แล้วนะครับก็คือได้โนเอลมา5ดาวพร้อมการ์ด5ดาวแน่นอนนะครับผม ก็ต้องลุ้นให้ได้การ์ด นะครับผมโอเคต่อมาก็คือนี่เลยครับ ที่อัพ skill 500นะครับผมที่อัพ skill 700นะครับแล้วก็ที่อัพ skill วันนี้ 1,000ครับโอ้โหยังไงก็อัพเต็มแน่นอนส่วนพวกปลุกเสกอะไรพวกนี้ไอ้ศิลาเดี๋ยวศิลาเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเราสามารถผสมอะไรได้อีกมากมายขนาดไหนนะครับส่วนปลุกเสกก็ผมฟาร์มไว้เนี่ยผมฟาร์มไว้ดูดิตรงนี้นะครับฟาร์มไว้กะบอกว่า โอ้จริงๆมันได้น้อยนะนี่ผมฟาร์มมาเยอะมากแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังได้น้อยอยู่ดีนะครับผมเดี๋ยวไปผสมกันนะครับแล้วก็ตั๋วผมดองไว้180ยังไม่รวมกับที่ต้องซื้อใหม่ด้วยนะครับก็คือจัดหนักจัดเต็มแน่นอนสำหรับการซื้อตั๋วม่วงนะครับแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ที่เลือกโอเคเลือกได้นะครับเลือกได้ปลุกเสกนะ แล้วก็มีประดับให้เลือกด้วยนะครับผมมีประดับนะครับแล้วก็นี่เซตที่เขา ไอ้นี่ฟาร์มไอ้ด่านจำกัดนะครับผมแล้วก็พวกศิลาต่างๆศิลานี้เป็นสีส้มนะครับเดี๋ยวไปผสมกันนะครับส่วนอันนี้อุปกรณ์ธรรมดานะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ UR ขึ้นไปส่วนอันนี้ก็ประดับอีกแล้วเหรออันนี้สุ่มหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้อะไรเอ่ยสุ่มเลยแล้วกัน อ่านคลิปอ่ะสุ่มได้อะไร Attack ป้องกัน โอเค Attack ป้องกัน โอเคตัวไหนได้ใช้บ้างวะส่วนประดับ LR นี้เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเรายังขาดอะไรอยู่นะครับผม อ่ะแล้วก็ปลุกเสกนี้อ่ะสุ่มให้เลยเพิ่มไปอ่ะโอ้โหเกลือนะครับผมเกลือแน่นอนอันนี้ หีบ LR สุ่มให้ดูเลย นะครับโอเคไม่ค่อยได้อะไรดีเท่าไหร่อันนี้ก็สุ่มเหมือนกันอ่ะสุ่มให้ดูเลยอ่ะตรงนี้อ่ะดูของที่ดองไว้อันนี้ครับโหดไหม มันจะให้อะไรเยอะแยะขนาดนั้น select เหรอให้เลือกเหรอ อันนี้ให้เลือกหรือได้หมดเลย น่าจะได้หมดเลยโอ้โหดูญี่ปุ่นมันแจกผมไม่รู้ผมได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนะครับผมเนี่ยได้มาเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าผมได้มาตั้งแต่เพราะผมเล่น quest ประจำวันแล้วก็ออกครับ <laughs> แล้วก็เล่น quest แล้วก็ออกครับตั๋วมี75นะครับอันเนี้ยผมงงมากผมได้มาตอนไหนผมยังไม่รู้เลย ชุดคาร์บอยแอตตาครับเนี่ยเอาไปเลยนะครับผมแล้วก็ชุดเจเมเลโอจักรพรรดิเวทมนต์ครับเอาไปเลยนะครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับอันนี้เลือกนะครับของประดับอันนี้ข้ามไปก่อนส่วนนี้ก็เลือกเหมือนกันนะครับผมข้ามไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราขาดอะไรนะครับแต่โนเอลเนี่ยน่าจะเล่น MATK นะครับผมอันนี้ก็เลือกเหมือนกันนะครับน่าจะเอา cri rate MATK นะครับผมเนี่ยของดองเนี่ย ผมเปิดผ่านคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมเปิดของดองประกายแสง NuTTy แล้วตรงนี้โหนี่ได้หมดเลยเหรอ โอ้โห หรือเพราะผมไม่สนใจอะไรมันเลยวะเนี่ยผมไม่ได้อัพตัวอะไรเลยนะตั้งแต่ที่เล่นมานะครับผม ยูโน่อัพ skill เต็มเสร็จผมก็ไม่อัพตัวอะไรต่อแล้วนะครับผมมันให้เยอะจังวะอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แจกอาหารสีฟ้านะครับผมแจกอาหารสีฟ้าเนี่ยพวกเนี้ยวันนี้สุ่มเหรอสุ่มไปเลย สุ่มไปเลยอ่ะอันนี้ เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอ่ะสุ่มการ์ดอ่ะ สุ่มการ์ดได้แล้วอ่ะเพิ่ม HP โอเคดีหน่อยโอ้โหนี่อะไรเนี่ย นี่คือที่แจกอาหารมี200นะครับ แล้วก็นี่หินอัพอ่ะข้ามไป ดูผมดองไอ้รองเท้าไว้ดิ รองเท้าผมมีดอง134กล่องนะ แล้วก็อันนี้อีก67นะครับแล้วก็นี่อะไร อ๋อนี่ที่ทำอุปกรณ์นะครับดองไว้อีก10นะ อันนี้32แล้วก็18นะครับแล้วก็ดองอะไรไว้เยอะแยะเลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะมีครบแล้วป่ะ66 91อันน่าจะเอาอันนี้ สักเพราะว่าเตรียมดองให้โนเอลนะครับ20ตอนนี้มีเท่าไหร่ ไม่มีบอกกูด้วยอ่ะแต่ดองไว้เยอะ120 120พอดีเลยไม่ได้คำนวณนะเนี่ย อันนี้กดไปอีกสัก10นะ อันนี้121โอเคโอ้โหกดมั่วๆตรงเฉยอ่ะอันนี้ก็เลือกได้เหมือนกันสำหรับปลุกเสกนะครับอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อที่รีโอเค อันนี้ตัวละคร54สุ่มเลยไหมสุ่มเลยก็ได้54อ่ะเผื่อได้ SSR อ๋อนี่การ์ดนี่การ์ด ได้การ์ด SSR โอ้เกลือครับอันนี้ตัวละคร เผื่อได้ SSR โอเคเยี่ยมไปเลย นะครับผมนี่ของดองก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่อัพความสัมพันธ์แน่นอนว่าโนเอลมาวันแรกความสัมพันธ์15ไปเลยนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกตั๋ว skip แล้วก็ของดองก็มีประมาณนี้นะครับผม ของดองมีประมาณนี้แล้วก็โนเอลนะครับจะมาถ้าเกิดลงคลิปเนี่ยก็คือมาวันนี้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะไลฟ์ตอนเย็นนะครับผมจะไลฟ์ตอนเย็นแต่นี่คือผมอัดวันเสาร์ไงนะครับผมซึ่งตู้วันเสาร์จะมีแอตตา rerun กับเจมิเลโอ rerun แล้วก็ ตู้เลือกการ์ดนะครับซึ่งตู้เลือกการ์ดก็จะมีแบบสุ่มครบ80 120 แล้วก็180 จะได้ที่อัพดาวมาแต่ผมไม่สุ่มไงเพราะว่ามันเปลืองเพชรนะครับผมมันไม่ได้เปลืองหรอกจริงๆมันคุ้มนะครับแต่ว่าผมมีครบแล้วไงเพราะฉะนั้นผมก็ ไม่สุ่มนะครับผม ตรงนี้ อันนี้คือของที่ดองไว้ทั้งหมดสำหรับโนเอลนะครับซึ่งจริงๆร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีให้ซื้ออีกโอ้โหนี่ฮะจากกิจกรรมตีบอสโอ้โหให้ซื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่กะให้โอ้มีอันนี้น่าสนใจนะครับที่เพิ่มแต่ผมซื้อที่อัพดาวมาแล้วนะ นี่คือตีบอสโกเลมเฮ้ย อันนี้สุ่มสีม่วงเหรอเดี๋ยวสุ่มกันเลยดีกว่า300เหรอซื้อได้พอดีเลยอันนี้สีม่วงใช่ไหมอันนี้อะไรอันนี้สีส้ม อันนี้สีเขียว อันนี้มีเยอะแล้วอันนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับผมอันนี้ละกัน สุ่มเดี๋ยวไปสุ่มกันเดี๋ยวไปสุ่มกันเดี๋ยวไปสุ่มกันมาดูอันนี้มีอะไรซื้ออีก ที่อัพ skill อีกแล้วนะครับผมซื้อตั๋วม่วงไปหมดแล้วนะครับผมซื้อกรอบครบรอบ1ปีแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ไปหมดแล้วโอเค อันนี้อยากรู้ว่ากล่องอะไรใช่ไหมอันนี้กล่องประดับครับประดับโจมตีประดับ debuffer ประดับไอ้นี่ นะครับผมซื้อไอ้นี่ประดับแท้งไปหมดแล้วสุ่มไปแล้วด้วยนะครับผมผ่านคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้กัน นี่ ปึ๊บ ได้เลย MATK แม่นยำไหม สุ่มอันนี้ยังคืออ่ะเดี๋ยวไปดูชามี่ของที่ผมดองไว้นะครับผม จะใครอยากเห็นปั้นไปดูไลฟ์ย้อนหลังเอานะแต่ว่าผมจะมาผสมของให้ดูก่อนนะครับผมชามี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ เฮ้ อ่ะ อันนี้ก็เต็ม max ไปเลย ก็ได้สีส้มมารู้สึกผมจะมีสุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยมั้ง นะครับผม เนี่ยผสมได้นะครับอนาคตเซิร์ฟไทยเลยครับตรงนี้ นะครับผม ผสมไปอีก แต่รู้สึกว่า จะเคยผสมไปแล้ว นะครับเคยผสมไปแล้วอันนี้ฟาร์มแล้วมันผสมอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยฟาร์มไว้เยอะแล้วมาผสมอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนี้ damage less นะครับ ไอ้พวกนี้นี่ต้องไปปลุกเสกเอา นะครับมันผสมได้จากใช้สีม่วง สามอันอีกนะครับผม MATK เดี๋ยว Noel MATK ดีกว่าคีเลตหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูอีกที นะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยได้หมดเลยเพราะว่าผมไอ้นี่ไว้ผมดองไว้ผมฟาร์มแต่ไอ้ถ้าสายฟรีนะเซิร์ฟญี่ปุ่นนะผมฟาร์มแต่เนี่ยแหละ ผมไม่ฟาร์มอุปกรณ์เลยเพราะอุปกรณ์มันก็มีเยอะแล้วนะครับผมฟาร์มแต่เนี่ยแหละ ฟาร์มแต่หินปลุกเสกเนี่ยเอามารวมๆเนี่ยผ่านคลิปเนี่ยผมก็ได้คอนเทนต์แล้ว นะครับผม อันนี้มันก็จะมีให้เลือกระหว่างประดับด้วยนะมีประดับด้วยนะแต่ผมจะเลือกอันนี้ให้ดูก่อนว่าผมที่โอ้โหรู้สึกจะได้ไม่เยอะเลยนะแต่ผมฟาร์มมาตลอดนะครับผมฟาร์มมาชั้นสุดท้ายมาตลอดนะครับไอ้พวกเปอร์เซ็นต์อะ drop ยากมากนะครับแต่ทำไงได้สายฟรีก็ต้องดิ้นรนเนี่ย สายฟรีก็ต้องดิ้นรนเรื่องพวกนี้แหละครับ รู้สึกโนเอลจะมาเป็นสาย damage ครับ เป็นแท้งแต่ว่าเป็นแท้งปลอมครับตรงนี้ แท้งปลอม เรามี100 ล้านอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องตังค์จะหมดเลยครับ ไปดูนะ ผมฟาร์มมาตั้งแต่ยูโน่เข้ามั้ง มาดูผมได้เท่าไหร่ไอเนี้ยได้เยอะอยู่แล้วนะ สำหรับที่มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะแต่ที่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมได้แค่3เองเหรอวะ เปอร์เซ็นต์ป่ะได้แค่3อะ ตั้งแต่ที่ยูโน่เข้าอะนี่ได้แค่2อะคิดดูผมฟาร์มมาตลอดอะผมได้แค่2อะนะครับผมนี่บังคับใช้เพชรซื้อชัดๆนะครับผมเดี๋ยวปลุกเสกตอนปั้นโนเอลจริงๆแล้วอ่ะ อาจจะต้องลุ้นไปลุ้นเพชรด้วยนะครับผมอาจจะต้องซื้อด้วยเพชรด้วย นะครับถ้าจะทำให้สุดจริงๆอ่ะ นะครับผมตั๋วม่วงมันมีจำกัดให้ซื้ออยู่แล้ว มันก็เดี๋ยวใช้เพชรนิดหน่อยเพื่อการปั้นโนเอลเนี่ยได้แค่2เองแล้วตอนนี้มีแค่5ไอ้ตอนนี้มีแค่3นะครับสำหรับ cri rate นั่นต้องไปซื้อเพิ่มนะครับซื้อญี่ปุ่นก็ซื้อเพิ่มได้เลยนะครับจากการใช้เพชรตรงนี้ นี่ครับ นี่ซื้อที่10นะครับ เดี๋ยวน่าจะซื้อเลยนะครับผม10ก็ใช้ 2,000 เพชรนะครับแพงนะครับสำหรับสายฟรีนี่คือแพงมาก 2,000 เพชรแต่ผมน่าจะซื้อเลยให้ทำให้โนเอลนะครับให้ทำให้โนเอลหน่อยลูกรักนะครับส่วนนี้ 1,000 เพชรเพื่อสีส้มเอาไปผสมต่อได้นะครับก็จะได้ต่อวันก็จะเยอะอยู่นี่ก็อีก 2,500 เพชรได้50ก็เอาไปผสมต่อได้นะครับผมแต่ผมน่าจะซื้อดองไว้น่าจะไม่เอาไปผสมหรอกหรือว่ายังไงดีทุกคนให้แนวทางกับผมด้วย ผ่านคอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับผมโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดของดองที่ดองไว้สำหรับโนเอลวาคิรีที่จะมา ถ้าลงคลิปไปแล้วก็คือมาวันนี้แหละครับวันที่23คลิปนี้จะลงวันที่23นะครับผม เจอกัน 1 ทุ่มครึ่งครับ นะครับผมสุ่มโนเอลแล้วก็ปั้นโนเอลแล้วก็รีวิวโนเอล พร้อมเพียงกัน 1 ทุ่มครึ่งถ้ารถไม่ติดนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เจอกันครับทุ่มครึ่งแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม